มากันที่เรื่องราวฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีของนักแสดงตลกที่บอกเลยว่าณวันนี้ไม่ตลกแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
สำหรับอาไทกลมกิ๊กคุณผู้ชมค่ะที่ต้องบอกเลยนะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันคริสต์มาสแต่บ้านของอาไทเนี่ยคิดมากเหลือเกิน
อืม ค่ะ เอาทำไมอะ
หนักหน่วงค่ะเพราะว่าไฟไหม้บ้านแต่เช้ามืดเลยคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดในวันคริสต์มาสเวลาประมาณ
ว้าย เออ
5:30 คุณผู้ชมเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านของอาไทกลมกิ๊ก
อืม อุ๊ยหนักอยู่นะ
หนักเลยคุณผู้ชมค่ะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์รามอินทราวงแหวนกาญจนาภิเษกบางเขนกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปเจอกับอาไท อาไทเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอะหลับอยู่บนห้องชั้น2ทีนี้ได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้ม
ค่ะ อุ๊ย
ก็เลยได้ยินได้กลิ่นไหม้แบบลอยมาแต่ไกล
ค่ะ เออๆๆแล้วตี 5:30อะกำลังหลับฝันดีเลยอะเออ
ใช่เหมือนฝันร้ายก็เลยรีบลุกจากเตียง
ค่ะ
พอเปิดประตูห้องเท่านั้นแหละค่ะควันไฟตีเข้าหน้าอย่างจังตอนนั้นเนี่ยอาไทบอกว่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะเพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ควันเลยรีบไปวิ่งเรียกน้องๆบอกว่า
ค่ะ
ให้ก้มลงต่ำที่สุดแล้วก็เอาผ้าปิดจมูกจากนั้นก็พาทุกคนค่ะออกมาจากบ้านได้อย่างปลอดภัยคือตอนนั้นอาไทบอกว่าพยายามที่จะตั้งสติให้ดีที่สุด
เออ อืม ค่ะ
แล้วก็รีบออกจากบ้านรวมถึงถอยรถทุกคันที่อยู่ในรั้วบ้านออกไปจอดหลบเอาไว้
ค่ะ เอาออกมาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะวิ่งไปเรียกพ่อในบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยแหละ
ค่ะ อุ๊ยยังดีที่ทุกคนมีสตินะ
ถูกต้องหลังจากนั้นก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่ค่ะให้มาดับเพลิงส่วนสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ
แล้วเบรกเกอร์ที่ทางหมู่บ้านติดเอาไว้เนี่ยดันไม่ทำงาน
โอ้ตายแล้ว
คัดเอาไม่ยอมตัดไฟก็เลยทำให้เกิดกระแสไฟลุกลามคือจุดที่เพลิงเริ่มลุกไหม้เนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากลู่วิ่งเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เนี่ยลู่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะ
ตายแล้ว
เป็นจุดที่เริ่มมีไฟลุกไหม้ขึ้น
อ๋อมันจะเสียบปลั๊กค้างไว้ใช่ไหม
ถูกต้องส่วนค่าเสียหายจากที่ประเมินด้วยสายตานะเขาบอกว่าน่าจะตกอยู่ที่หลักแสนบาท
อา ค่ะ เท่าไรเนี่ย อ๋อ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมเบรกเกอร์ถึงไม่ทำงานโอ้โหดูสิ
ค่ะ แล้วบ้านเขาหลังใหม่ด้วยอะเพิ่งเข้าอยู่ไม่นานเองโอ้
ใช่แล้วบ้านหลังใหญ่หลังโตคุณผู้ชมค่ะเดชะบุญนะที่คนในบ้านปลอดภัยแต่ตัวอาไทนะคะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเสร็จงานในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะพาครอบครัวไปตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อความมั่นใจว่าทุกคนปลอดภัยจริงๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสูดควันกันเข้าไปแบบเต็มปอดเต็มสูบอะคุณผู้ชมค่ะคือณนาทีนั้นอะเราไม่รู้หรอกก็พยายามที่จะต้องเอาตัวรอดออกมาให้เร็วที่สุดนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทรัพย์สินหาใหม่ได้นะคุณผู้ชมนะชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวเอาชีวิตให้รอดปลอดภัยก่อนแต่ว่าใดๆก็ถือว่าฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ของครอบครัวนะคะหลังจากนี้มีแต่เรื่องราวดีๆเนาะ
ถูกต้อง เนาะเดชะบุญนะคะที่ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยกันหมดเลยนะ
อะ ใช่ค่ะอะ